มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 เข้าไปดูกันได้ที่ FIFA 15 Thailand ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ inform กันทุกคนนะครับ มาครับ ไม่ได้เปิดแพ็คแบบโคตรนานครับ inform ครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยล็อบเบนครับ แล้วก็ซิลบาก็มาครับ แต่นี่ก็เป็นอองตวนกิสมันก็มาเหมือนกันครับ ซิลบาก็ค่อนข้างเฉยๆครับ เพราะมันเป็น LM ครับ มาดูแพ็คโปรโมชั่นกันครับ มีด้วยกันแค่ 5 แพ็คเท่านั้นครับ 12 อย่างครับ แล้วก็ 12 rare เรียกได้ว่า rare แบบ rare ทั้งแพ็คครับ มาเดิมมาด้วย ใครวะ โคตรน่าเซ็งครับ ประเดิมมาแบบแพ็คแรกแบบนี้ครับ ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยครับ rare พวกต่อสัญญานักเตะอะไรพวกนี้ครับ มีเป็นเกือบแสนอันแล้วครับ แสนอัน แพ็คที่2กันเลยครับ แพ็คที่2ของเราครับ แล้วก็ โอ้โห บาซ่า เปิดมา มาเทอุสหรือเปล่าวะ โคตรน่าเน่าเลยครับ 3แล้วครับ ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ แล้วก็ เคซุสนาบัตพอขายได้ครับ ประมาณ พันนิดๆครับ เก็บไว้ก่อนครับ 4แล้วนะครับ จะหมดอยู่แล้วนะครับ แพ็คลองสุดท้ายแบบนี้แหละครับ แบบนี้นี่แม่งโคตรน่าเน่าครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ เฮ้ย สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับแพ็ค 25,000 ครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดแพ็ค 7,500 กันต่อครับ เอาให้ตังค์หมดกันเลยครับ แพ็คสุดท้ายกันแล้วครับ เขาบอกว่าดวงจะมาในแพ็คสุดท้ายครับ ใครบอกว่า มาดูกันครับ แล้วก็โอ้ มาคิตยานครับ มาครับ อันนี้กันต่อเลยครับ ไม่ต้องพูดมากครับ แพ็คแรกของแพ็ค 7,500 ครับ แล้วก็ โอ้ ดินาตาเล่ครับ ช่วงนี้ดวงผมแม่งเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่ค่อยจะได้ inform ไม่ค่อยจะได้ตัวดีๆเลยด้วยซ้ำครับ ห่างหายไปนานครับ ดวงหมดแล้วครับ แล้วก็ โอ้ อีไอลอล่าลอเลอร์อะไรของแม่งก็ไม่รู้ครับ เน่ามาก ไม่ได้อะไรแจ่มๆเลยครับวันนี้ ไม่ได้ก็ไม่เลิกครับ แล้วก็ โอ้ ฮวนเคซุสครับ แม่งไม่เป็นแหล่ด้วยซ้ำครับ เอ้ย ได้เงินด้วยครับ เจ๊งแน่นอน จังหวะนี้เป็นแพ็คที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้นับครับ แล้วก็เปิดออก เอ้ย แมนซิตี้ อาร์เจนตินา คิดว่าเป็นอาเกโลกุลแล้วครับ เซ็งเลยครับ จะกำลังจะกรี๊ดเลยครับ <laughs> กรี๊ด โอ้โห นึกว่าจะได้กุลมาถอนทุนครับ และจังหวะนี้ครับ โอ้ เน่าล้วนครับ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ควรจะมาแล้วครับโอ๊ยดาวิดหลุย แม่ง ประมาณ 2,000 แล้วกันครับโคตรถูกครับ เดวิดอาราบ้าส่งตัวเองมาอีกครั้งครับแล้วก็อุ๊บ บาโลตาลี่ แต่ก่อนแม่ง 2-3 หมื่นครับเดี๋ยวนี้แม่ง 1,000-2,000 เท่านั้นเองครับ เริ่มเปิดก็เริ่มเซ็งเรื่อยๆครับดูครับมัน มาแต่แบบนี้ครับ ตังจะหมดอยู่แล้วครับแม่งเป็นการเปิดแพ็คที่แบบ นั่งทำหน้าแบบหน้าเซ็ง <laughs> นั่งทำหน้าเซ็งครับ แล้วก็โอ้บาซ่าบาโว บาโวตรงไหนวะ โคตรหน้าเน่า แล้วก็โอ้แม่งลิโค แม่งไม่เป็นแลด้วยซ้ำครับ 14,000 ครับดูตังครับเอ้ยเดี๋ยวผมคงเปิดตังค์ให้เห็นแล้วกันครับคงจะ ไม่ปิดครับเปิดแต่ตังค์ไว้คงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ อ้าวเฮ้ยคุณอาเกโลครับจังหวะนี้ทำได้ดีครับแม่งมาแล้วครับ แล้วแม่งเท่าไหร่วะเช็คราคาก่อนเลยครับ แล้วก็จังหวะนี้ 400,000 ครับ 450,000 470,000 400,000 เอ้าทำไมมีแค่6ตัววะ เฮ้ย อ๋ออาเกโลมันอัพค่าพลังครับ ถือว่าทำได้สวยครับเหมือนจะเจ๊งแล้วครับแต่อาเกโลมาช่วยชีวิตไว้ได้ครับ แล้วมีคนขายในตลาดแค่ประมาณ 6-7 ตัวครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเพิ่งเปิดได้ครับไม่ใช่เพิ่งเปิดได้ดิมีคนเปิดได้น้อยครับและค่าพลังมันอัพด้วยครับ แพ็คลองสุดท้ายอีกแล้วครับ และแพ็คสุดท้ายครับขอเด็ดๆอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็โอ้โหแมนซิตี้นี่มาถี่ครับ แต่คราวนี้เป็นแค่เจมส์มิลเนอร์ครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเมื่อแพ็คลองสุดท้ายเราทำได้สวยไปแล้วครับ แล้วก็แม่งเกือบตายครับอาเกโลกุลมาช่วยชีวิตไว้ครับ แล้วก็สำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับ เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเปิดแพ็ค inform ไม่ inform ว่ะช่วงนี้ ไม่เป็นไรครับโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ